กระบวนการในการทำงานตรงนี้เราพยายามจะเอาองค์ความรู้ที่ชัดเจนกับทรัพยากร ที่เกิดอยู่ในแผ่นดินไทยเป็น แหล่งเงินทุน พอรู้จักใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด การอนุรักษ์ก็จะเกิดขึ้น การเกิดประโยชน์เนี่ยนะครับ ต้นหญ้า ต้นไม้ หลากหลายที่เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยมันเป็นแหล่งที่เราจะต้องนำมาใช้ให้ถูกประโยชน์ เพื่อปรับปรุง บำรุงดินคืนชีวิตดิน ดินหอมเกิดจากดินแกบดำ เกิดจากวัชพืชที่กำลังคืนถิ่นไงครับ เป็นวัตถุดิบ หลักจริงๆคือจุลินทรีย์ ที่จะนำมา เพื่อเอาไปถ่ายทอดให้กับชุมชนและเยาวชนรุ่นใหม่ให้เกิดรู้จักว่าธรรมชาติเป็นผู้สร้างธาตุอาหาร 12 ตัวเต็มได้โดยวิถีของพืช และ จุลินทรีย์ที่สิ่งที่เราทำมาเนี่ย เข้าสู่กระบวนการดินคือแนวทางของจุลินทรีย์ปรับปรุงบำรุงดิน ที่เป็นพลังงานทดแทนแกลบที่เป็นข้าวที่เราเผาโรงงานต้องเผาแกลบดำเนี่ย มันเป็นหัวใจหลักของการสร้างดิน มีส่วนผสมเรื่องด่าง โดยใช้สภาพแกลบดำ เราก็ต้องนำพวกแกลบกับดินมาเจือปนกัน แต่ตัวที่ทำจริงๆแล้วคือจุลินทรีย์2โซนคือ2ส่วน อันนี้เป็นจุลินทรีย์ในป่าครับเป็นแม่บทของ ตัวหัวเชื้อจากภูเขา จากสิ่งที่ไกลจากเคมีหรือสารกำจัดแมลงต่างๆเราจะได้จุลินทรีย์กลุ่มนี้ขึ้นมาใช้ใน2ตัวนี้จุลินทรีย์หน้าดินคือตัวบดย่อยใบไม้ จุลินทรีย์ในดินตัวที่จะไปบดย่อยฟอสซิลก็มาเป็นหัวเชื้อลำหรือหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่จะมาสร้างดินหมักเป็นดินหอม คนไทยมีสมบัติมีเงินทุนกลุ่มนี้อยู่ได้จากดินและเงินทุนที่มีอยู่ ในชุมชนโดยไม่ต้องไปกู้ยืม
ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก แต่นี่พอเอาไปใช้อ่ะ ต้นไม้จากที่เป็นโรคเน่าอะนะ ต้นทุเรียนโรคเน่า แล้วก็เป็นหนอนเจาะลำต้นอ่ะ มันก็หายไปไม่มีทุกวันนี้ก็ไม่มี แล้วก็การลงทุนก็น้อย คือถ้าเราไม่พอเราก็มาซื้อกลุ่ม เราก็ซื้อในราคาสมาชิก คือเราไม่ต้องลงทุนเยอะเหมือนเคมี เคมีมันแพง